ต้องเป็นแนวที่แบบ
คือจริง ๆแล้วมีติดต่อมาตลอดนั่นแหละครับ
เออเออ
ที่อยากให้เล่นด้วยกัน แต่ว่าผมว่าด้วยเรื่องของบทด้วยด้วยเรื่องของระยะเวลาด้วยอ่ะ ครับ
แล้วแตกต่างกับโยที่เคยเล่นด้วยกัน
ใช่ครับ ใช่ใช่ตอนนี้มันก็ณิชาก็มีเส้นทางของเขาที่เขาอยากจะไปนะครับส่วนของผมก็เช่นกัน ผมก็มีหนังมี ซีรีส์ที่ผมต้องรับผิดชอบ เลยยังไม่ได้แบบ ผมเชื่อว่าเดี๋ยววันหนึ่งถ้ามันใช่ ก็คงจะได้กลับมาเจอกันอีก ครับ
แสดงว่าก็มีภาพในหัวไว้แล้วบ้าง
จริง ๆ แล้วอยู่ที่ผู้จัดครับ
เออ
อยู่ที่ผู้จัดไม่เคยไปกำหนดไว้ว่าจะแบบนี้เท่านั้นถึงจะเล่น แต่ว่าถ้าบทมันมาแล้วรู้สึกว่ามันใช่ เล่น
ถ้าณิชาจะเล่นแบบว่าเป็นแบบผู้หญิงร้ายๆหรือว่าแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่โน่โดนกระทำเราไหวไหม
ผมว่าผมได้
ทำไมเราคิดนานอ่ะ
ไม่คือกำลังคิดภาพตามผมคิดว่ามันได้หมดนะ
เออ
จะเล่นเป็นอะไรก็ได้ลองให้ผมเล่นเป็นซีอุยก็ได้ เล่นเป็น
<laughs> ซิว
คือหมายถึงว่าผมอย่างที่บอกครับการแสดงผมว่ามันหลากหลายมันท้าทายอยู่เสมอนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าถ้าจะให้มาเล่นเพราะว่าอ๋อมีข่าวกันในชีวิตจริง
อ่า
เลยมารับงาน ไม่
อ๋อเพราะว่าถ้าเล่นเหมือนในชีวิตจริงก็ไม่ค่อยอยากรับเพราะว่ามันดูไม่แตกต่างไอ้ยมันคุณเรื่อง
ผมอาจจะไม่ได้ผมเป็นคนถนัดแบบนี้มากกว่า ผมถนัดแบบนี้ของผม ถนัด การแสดงก็คือการแสดงงานก็คืองาน ถ้าจะเอากระแส
อ่า
ในเรื่องส่วนตัวเอามาปนกับงาน
อ่า
ผมไม่ทำอย่างนั้น
เลือกที่จะแบบว่าขอเบื้องหน้าดีกว่าอะไรอย่างนี้
ใช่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 ครับ
อืม
อย่างที่บอกเลยเนาะคือถ้าแบบ ผมไปเน้นแบบขายจิ้นขายจิ้นขายจิ้น ผมไม่ถนัด ผมไม่ถนัดครับ
แต่เราไม่เขินใช่ไหมถ้าต้องร่วมงานกับคนที่สนิท
ไม่เขิน ไม่เขินครับ แต่ถามว่ามันมีขั้นตอนที่ยากขึ้นไหมหรืออะไรเงี้ย ผมว่ามันก็ต้องมีมันก็ต้องมีบ้างอยู่แล้วล่ะในความรู้สึกอะแต่ว่าในฐานะนักแสดงอะ เราต้องทำให้ได้ครับ
ซึ่งทั้งคู่ก็คือมืออาชีพแน่นอนคือถ้าสวมบทปุ๊บก็
ใช่ใช่ใช่ครับ เพราะอย่างในดวงใจในมนตราที่กำลังจะไป on อินโดน่ะ จริง ๆ มันก็ผ่านการ ตีความหลายแบบนะครับ จริง ๆ แล้วพัชระในเรื่อง จะ ดุกว่านี้
อืม
จะโหดร้ายกว่านี้ แต่ว่าพอ ทางผู้กำกับเขาอยากให้มันเป็น โรแมนติก
ลดดีกรีลงมาหน่อย
มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งมันเขาอยู่ที่ว่า มุมมองของตัวของทางผู้กำกับของนักแสดงอ่ะ คิดเห็นกันยังไง แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะแชร์กัน
อืม
ว่าโอเคเราทำการบ้านมาแบบนี้ผู้กำกับมีความคิดแบบนี้
อืม
แบบไหนดีใช่ครับ สุดท้ายแล้วเราก็จะให้ผู้กำกับเป็นคนเลือก
อืม